สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หน้าต่างเดสก์ท็อปของผมนะฮะ โอเค วันนี้ผมจะมา สอนการโหลด Frap และใช้ Frap เบื้องต้นนะฮะ โอเค อย่างแรกนะเข้า Google นะครับ โอ้ย เกือบเกือบ เข้า Google นะฮะ พิมพ์ว่า Frap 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 นะฮะ Frap โอเค นี่ครับ เลือกเว็บนี้ฮะ ตอนแรก ผมจะใช้เว็บนี้นะ แต่ว่าเว็บนี้ มันได้ลบไฟล์ไปแล้วก็เลยใช้แบบ Putlocker นะฮะ ใครที่ไม่มีก็ มันไม่ต้องใช้ Putlocker นะ แต่ใช้ Putlocker ในอันนี้ฮะ โอเค เราเลื่อน เออโอ้ย คลิกไฟล์ เอ้ย คลิกไฟล์ตรงนี้นะฮะ หลังจากนั้นฮะ จะมีเว็บโหลดต่างๆมากมาย อันนี้ อันนี้นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็คลิกที่นี่นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นไฟล์อย่างนี้นะ เว้ย อะไรวะเนี่ย เกมหาอะไร ไม่หนุกหรอก เราก็จะได้ไฟล์อย่างนี้นะ นี่นะฮะ ไฟล์อย่างนี้ ให้เราดับเบิลคลิกตรงนี้นะฮะ เราก็ทำตามขั้นตอนไป นะฮะ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ฮะ มันจะขึ้นมาอย่างนี้ แล้วผมก็เลยย้ายมาไฟล์ที่ผมจัดเก็บ แล้วผมก็ใส่ตรงนี้ อ่า มัน มันเป็นโปรแกรมครับ โปรแกรมนี้ครับ นี่ฮะ Hostless Skin Pack ไปหาโหลดได้นะฮะ โอเคนะฮะ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ โอเคนะฮะ เราก็มาต่อกับการ ใช้ Frap เบื้องต้นนะฮะ อย่างแรกถ้าคุณเปิดมาแล้ว คุณก็จะเห็นนะแต่ผมใช้ Frap อันนะ ถ้าเป็น Windows เจ็ด มันก็จะมี Monitor Aero Desktop W D W M นะฮะ มันจะขึ้นตรงนี้เห็นไหมครับ โอเคนะฮะ แล้วก็ อันนี้ฮะ ถ้า Start Frap เมื่อเรากดอัด อันนี้มันก็จะย่อลงไปนะ Frap Window Always on Top ก็คือเวลาถ่าย Frap นะฮะ มันก็จะขึ้นอยู่ ตรงนี้ตลอด Run Frap เป็น Windows Start คือเปิด Frap ขึ้นมาเมื่อ เราเปิดเครื่องนะฮะ แล้วก็อันนี้บอกไปแล้วนะ Minimize to System Tray Only ก็คือ เรามันเปิด พอเปิดเครื่องปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ โอเค ต่อไป เอฟ พี เอส เอฟ พี เอส นี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันยังไงนะฮะ แต่ว่าผมก็ตามมันนะ ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นให้อยู่ตรงไหน มุมซ้าย มุมขวา มุมหน้า มุมหลัง หรือว่าจะให้ซ่อนเอาไว้ แต่ผมไม่ซ่อนนะ โอเค ตรงนี้ก็ปรับเป็นตามนี้นะฮะ Movie ครับ พระเอกของเรานะฮะ ตรงนี้เปลี่ยนไปโฟลเดอร์ไหนก็ได้นะฮะ ตรงนี้ครับ ถ้าจะอัดเต็มเต็มให้ใช้ full size ฮะ แนะนำให้เป็น สามสิบ เอฟ พี เอส นะฮะ แล้วก็ใช้ Windows เซเว่น ก็จะ record เป็นเจ็ด sound นะฮะ record อันนี้ แต่ผมจะไม่ ผมจะติ๊กอันนี้อย่างเดียว แต่ผมจะไม่ให้ Capture พูดเฉพาะตอนที่ผมกด Space Bar นะ ผมจะไม่เด็ดขาดนะฮะ จะได้พูด ถ้า Multi Channel นี่อย่าติ๊กนะ Stereo ก็คือมาจากไมค์เท่านั้น Multi Channel คือจะได้เสียงรอบข้างนะฮะ โอเค Screenshot ก็ไม่มีอะไรมาก ได้เซฟเป็นไฟล์อะไร อ่ะ ไฟล์ พี เอ็น จี ไปนะ โอเค อ่ะ การ การสอนใช้ Frap เบื้องต้นก็จบเพียงเท่านี้นะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ